สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูธิดาจะพานักเรียนไปเรียนเนื้อหาในหนังสือภาษาพาทีบทที่ สิบสอง นะคะ อ่านเสริมเรื่องประชาธิปไตยอะไรหนอ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปฝึกอ่านกัน แต่ก่อนจะไปฝึกอ่าน คุณครูมีการ์ตูนสนุกๆมาให้นักเรียนดูด้วย เราไปดูการ์ตูนกันก่อนนะคะ
อาทิตย์หน้าโรงเรียนเราหยุดตั้งสองวันแน่ะ
นั่นสิ ต้องขอบคุณถนนหน้าโรงเรียนนะเนี่ย เพราะการปิดซ่อมถนนแท้ๆ ทำให้เราไม่ต้องมาเรียน
ทำไมโรงเรียนเราไม่หยุดอย่างนี้บ้างนะ
คิดอะไรเด็ดๆออกแล้ว เพื่อนๆทุกคนครับ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปพักกลางวัน กระผมขอดูเสียงโหวตจากจดหมายเวียนที่ผมส่งไปรอบห้องด้วยครับ
นี่บิ๊กแรปเทียนไม่เห็นด้วยหรอกนะ
ทำไมล่ะ เทียนก็รู้นี่นาว่าข้างโรงเรียนเราจะมีการซ่อมถนน โรงเรียนอื่นเขาก็หยุดกัน ทำไมเราจะหยุดบ้างไม่ได้
แต่เวลามาโรงเรียนเราไม่ได้เดินผ่านทางนั้นสักหน่อยนี่นา แบบนี้มันไม่มีเหตุผลเลยนะ
มีสิ ก็เหตุผลที่ว่าคนอื่นได้หยุด เราก็ต้องได้หยุดไง จริงไหมพวกเรา นี่น่ะเขาเรียกหลักประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเลยนะ เพราะเราต้องยึดเสียงข้างมาก เห็นไหมว่าคนส่วนใหญ่ในห้องเราเห็นด้วย ดังนั้นเราควรประท้วงให้หยุดเรียน
อืม ถ้าอย่างนั้นลองนี่เป็นไง เพื่อนๆ คะ วันนี้ใครอยากไปซื้อของที่ตลาด แล้วขอให้แม่ค้าลดราคาเหลือครึ่งหนึ่งบ้าง ถ้างั้นเรามารวมตัวประท้วงให้ทุกร้านในตลาด ลดราคาทั้งหมดเลยดีไหม
ไม่ได้นะ แม่เราเป็นแม่ค้าขายของอยู่ที่ตลาด ถ้าเป็นแบบนั้นแม่เราก็ขาดทุนแย่สิ
อ้าว แต่แบบนี้ก็เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เหรอบิ๊กแรปเราก็ต้องเคารพเสียงส่วนมากสิ
ก็ใช่ใช่เราต้องเคารพเสียงส่วนมาก
ทำแบบนั้นแล้วใครจะรับผิดชอบล่ะ ยิ่งช่วงนี้แม่เรายิ่งบอกว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ขายของไม่ค่อยได้ แล้วจะทำยังไงล่ะ
ว่าไงล่ะบิ๊กแรป
เออจริงๆแล้ว
เห็นหรือยังว่าบ้านเมืองเราจะวุ่นวายแค่ไหน ถ้าเรามัวแต่อ้างคำว่าประชาธิปไตย ทั้งๆที่ไม่รู้อย่างแท้จริง
จะว่าไปก
ป็ระชาธิปไตยน่ะต้องประกอบด้วยเหตุผลและหลักธรรมเสมอ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็รวมตัวให้พวกเยอะๆไว้ก่อน แล้วอ้างว่านี่แหละเสียงส่วนมาก นี่แหละถูก ทั้งที่จริงๆมันไม่ได้ถูกเสมอไปซะหน่อย
จริงด้วยเนาะประชาธิปไตยยังไงก็ต้องไปพร้อมๆกับเหตุและผล <sighs> แบบนี้ฝันสลายเลยเรา
ดีมากเลยนะ ที่พวกโยมเข้าใจถึงหลักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ว่าต้องประกอบด้วยเหตุผลและหลักธรรม ประเทศชาติถึงจะสงบ
ถ้าเสียงข้างมากนั้นสมเหตุสมผล ก็จะเอิ้นว่าเป็นประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ และเฮ็ดให้ประเทศก้าวหน้าแม่นบ่ครับ
ใช่แล้วจุก เหตุผลนั้นสำคัญอย่างยิ่งในระบอบประชาธิปไตยนะ นอกจากนี้นักประชาธิปไตยยังต้องยึดถือหลักธรรมไว้ด้วย นั่นก็คือต้องคิดดี ซื่อสัตย์ไม่เห็นแก่ตัว และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
จริงด้วยค่ะเณรแก้ว
ถ้างั้นสิ่งที่เราทำวันนี้ก็ทำให้เราอดเป็นนักประชาธิปไตยแล้วล่ะสิ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า คนเราก็มีผิดพลาดกันได้ จากนี้ไปคงจะเข้าใจประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้วสินะ ว่าต้องใช้เหตุใช้ผล
ดูการ์ตูนจบแล้ว เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่า ประชาธิปไตยคืออะไร จากที่เด็กๆได้เรียนเนื้อหาในบทเรียนเรื่องประชาธิปไตยใบเล็กไปแล้ว และได้ดูการ์ตูนเมื่อกี้ ก็คงจะตอบคุณครูได้ใช่ไหมคะว่า ประชาธิปไตยก็คือระบอบการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน และยอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผลนั่นเอง เรามาฝึกอ่านบทอ่านเสริม ประชาธิปไตยอะไรหนอกันนะคะ เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะ ประชาธิปไตยอะไรหนอ ประชาธิปไตยอะไรหนอ คำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ ความเท่าเทียม โอกาส และเสรี คุณค่าของชีวีมีทุกคน เลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วยเหตุผล เคารพกฎกติกามาครองตน ทุกแห่งหนถิ่นที่พี่น้องกัน ผลัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตาม หากเกิดความขัดแย้งการแข่งขัน ต้องถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญ เสียงข้างน้อยยอมพลันแล้วร่วมมือ รัฐธรรมนูญร่างสิทธิหลากหลาย เป็นกฎหมายสูงสุดให้ยึดถือ อย่าแบ่งแยกพันเผ่าเพราะเราคือ ดำรงชื่อคนไทยประเทศไทย ความแตกต่างทางความคิดเป็นธรรมดา หากพูดจาโดยตรงตกลงได้ สันติธรรมนำสุขห่างทุกภัย ด้วยประชาธิปไตยในใจคน จากบทอ่านเสริมนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่า ประชาธิปไตยคือสิทธิและหน้าที่ ความเท่าเทียมกัน และเสรีภาพที่ทุกคนควรมี ตัวอย่างเช่น เราได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยเหตุผล ได้ใช้สิทธิ์ในการเลือกผู้แทนชุมชน เพื่อเป็นตัวแทนในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ และหากเกิดความขัดแย้ง ก็ให้ถือเอาเสียงข้างมากเป็นสำคัญ สิ่งสำคัญก็คือควรจะยึดมั่นในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด ที่ทุกคนในชาติควรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อจะได้มีสันติสุขและมีความสุขกันทั่วหน้า ต่อจากนี้ไปเรามาฝึกอ่านทำนองเสนาะกันนะคะ นักเรียนสามารถฝึกอ่านตาม จากคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาให้ได้นะคะ
ประชาธิปไตยอะไรหนอ คำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ ความเท่าเทียมโอกาสและเสรี คุณค่าของชีวีมีทุกคน เลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจ ด้วยเหตุผล เคารพกฎกติกามาครองตน ทุกแห่งหนถิ่นที่พี่น้องกัน ผลัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตาม หากเกิดความขัดแย้งการแข่งขัน ต้องถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญ เสียงข้างน้อยยอมกันแล้วร่วมมือ รัฐธรรมนูญร่างสิทธิหลากหลาย เป็นกฎหมายสูงสุด ให้ยึดถือ อย่าแบ่งแยกพันเผ่า เพราะเราคือดำรงชื่อคนไทยประเทศไทย ความแตกต่างทางความคิดเป็นธรรมดา หากพูดจาโดยตรงตกลงได้ สันติธรรมนำสุข ห่างทุกภัย ด้วยประชาธิปไตยในใจคน
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ หลักการของประชาธิปไตยคือ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน และยอมรับฟังเสียงส่วนมากที่มีเหตุผล และถ้าเราปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตย เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เด็กๆเห็นด้วยไหมคะ คราวนี้ก็ได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ข้อที่เจ็ด ในหนังสือทักษะภาษานะคะ คำถามในข้อที่เจ็ดนะคะ จากการอ่านเรื่องประชาธิปไตยใบเล็ก และอ่านเสริมเรื่องประชาธิปไตยอะไรหนอ นักเรียนได้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยในเรื่องใดบ้าง คุณครูก็จะมีแนวคำตอบมาให้นักเรียนอยู่นะคะ สิ่งที่เราได้จากการอ่านเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน เรื่องที่สองก็คือการยอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล เรื่องที่สาม การใช้สิทธิ์ของตนเองในทางที่ถูกต้อง เด็กๆได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับประชาธิปไตยจากเรื่องที่เรียน เด็กๆก็เขียนไปได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ